ก็ดีก็ดี
ไอพี่ไม่ได้ว่ากุตตามันห่วยครับพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วกุตตามันเก่งแต่คนให้มันยังห่วยอยู่ดีใช่ไหม
คือคุณมันดีนะไม่ได้แย่นะเอาจริง
เออหุ่นมันดีไม่ได้แย่เออ
แต่แค่ player มันเลือกมันไม่ถูกแค่นั้นแหละ
เออ เห็นอยู่แม่งกลัวแค่เอาซิลเวอร์ไปยังสู้ได้เลยแม่ง
จะเลือก อะไรวะ มีซิกก็มีเลือดก็เยอะกันบีมก็หนา
เออ
ที่แพ้กันมันเอาไปเอาไปฟันดาบแล้วโดนตบมาไงบางเมลี
อืม ไม่ได้ว่ามันห่วยเลย ไอ้ก่อนก่อนมันมาแล้วดูตัว
แหม
gameplay อ่ะเอออันนี้ว่ามันห่วยอยู่เพราะตอนแรกคิดว่าสตัมเฟลมันโหลดช้ากลายเป็นว่าพอมาจริงสตัมเฟลมันโหลดเร็วและเลือดมันดันเยอะไงไอ้ห่าหุ่นหกร้อยห้าสิบบ้านเตียไหนวะเลือดตั้งสองหมื่นห้า
เลือกไอ้สองหมื่นห้านี่เท่าเหลือเจ็ดร้อยแล้วเว้ยบอกไปก่อน
เออมันเท่าระดับคอสเจ็ดร้อยอ่ะเยอะไป อ๋อของไอ้ถึงคอมเมนต์อีกคน <laughs> ไม่รู้เราเราไม่ได้เห็นอืม
ไม่ไม่ไม่ นะบอกไปแล้วของมันเดย์
นะพี่
ของมันดีแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้น
อย่างนั้นก็ต้องวางแบบเอซี
คือมันเป็นแบบระดับดีมาตรฐาน
ไปแล้วไอ้เครื่องบินหน้าโง่
เออ อ่าคันนี้โดนละ
รอดมาด้วย เดี๋ยวรอครับยังรอดตรงนี้ได้
แบบมันดีแต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นมันแค่ดีระดับมาตรฐานสากล
อืม
ซี ทู
ดีไม่ได้แย่มาก โอเควากิววากิว โอ้ทีมมันเปรี้ยวอ่ะชอบ
อืม
มันเปรี้ยวไง ไปเลย เห็นกำไม่แข็งครับโอ้เห็นโดนแล้ว เหลืองข้างบนเป็นกำ
กระสุนหมดเกลี้ยง
โอ้แตกแล้วหล่น
ยังไม่เห็นกูตามเลยอ่ะแม่อุตส่าห์จะมาสู้กับมัน
ไม่เห็นนะมีเซทูกับเซต้านะ
เห็นแต่วากิว เออ เออ
แล้วก็อะไรครับ
ซิเวอร์
วากิวเหลืองก็อย่างที่เฮียพูดไปอ่ะ
อืม
ต้องอัดทัตเตอร์เพิ่มเลยตรงนี้
เอาไม่ใช่ซิลเวอร์โดเวน
เริ่มเลยว่า เอาเวงกำดุมยึดจุดละ
อืม
ต้องยึดจุดคืนก่อน ยืนมองเฉย
เรียบร้อยโดเวนแตก
ไง
ซีทู อุตส่าห์เอามาลูบกูสตาฟไปหาไม่เจอ
ไม่เจอ ก็แปลกนะวันแรกผมมาผมเจอตั้งหลายตัวนะวันนี้หายหมดเลย
นี่พี่บอกไงคนไม่จะเล่นสักกี่วัน อยู่ได้มีกี่วันก็เลิกแล้ว เนื้อมันธรรมดาสุดท้ายมันก็สู้หุ่น
วันแรกไม่มี อืม
meta ไม่ได้อยู่ดีนะ
ก่อนนะ เห็นแล้วเอ้า
น้อยไหนคนคนเล่นตู้ดักเยอะจะตาย อืม เห็นเมื่อวานอ่ะเมื่อวานเยอะเออแต่ว่าพอวันนี้เลิกแล้ว <laughs> อยู่ได้วันเดียวเองเหรอเนี่ย ก็นาหุ่น meta มันหุ่น meta ปัจจุบันเนี่ยแม่งทั้ง resist ดิ้นได้ปืนแรงเออ resist ดิ้นได้ปืนแรงดาบแรงอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นหุ่นที่เรียกว่าครบครันแต่กุสตาฟอ่ะคือกูมีดีแค่เลือด
มีหรือเปล่าพี่
เออกระดาบ ไอ้กับเคาน์เตอร์ไม่ใช่ดาบเนี่ยเรียกว่ากับเคาน์เตอร์ ส่วนที่เหลือแม่งสู้หุ่นอื่นไม่ค่อยได้แล้วไง
ชิบหายละ
ปิ้ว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 เอา
ได้ยังไง
โดนพื้นหมดเลย
ว่า
อืม วากิวเหรอวากิวเหรอ อืมเฮ้ยวากิวเหรอ ผมมีคุ้มกันเหลืองอยู่นะ แบบ
คุ้มกันเลยนั่น
อืม
ผมแค่ยึดจุดเฉยๆเราไปแนวหน้าเยอะมาก
อย่าอย่าเพิ่งห้าวเหลืองอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งห้าวนั่นวากิวเพื่อน ถ้าแม่งบูทฟันเนลมามึงจบเลยนะ
เหลืองกำลังมา
เรียบร้อยวากิวคาเต้ โนเว อยู่หลังไปเพื่อนอยู่หลังไปแก
อะไร นี่ไงทีมคางมือไม่ฮัลโหล
หกร้อยก็พูดหกร้อย แล้วไงเนี่ยอยู่ที่คนเล่น
เอ้าเอ้า
ฝั่งนั้นเก่งยึดฐานใช่ไหม
โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยตัวมันใหญ่ไป อ้าวด็อกเอ้ย
อ๋อแล้วเบลด็อกเนี่ยตัวแจกของฝั่งเราได้เลย
ผมเล่นยากไปอะไรอีกแล้วนั่นอ่ะ
อืม แต่ว่ามันมีมันมีจังหวะ cooldown ตอนคืนล่างด้วยช่วยไม่ได้
อืมตัวมันใหญ่อะผมเป้าให้เขายิงเลยอะ
อืม ฝากสารต่อด้วยเดลต้าแบกไปสารต่อไปเลย
เดินไปแล้วครับ ยังมาบินมาบังเนี่ย
ปืนกลแกปืนกลปืนกลโล่อะอย่าเพิ่งบูทฟันเนล
ใส่ฮันเตอร์เพิ่มแล้วน่าจะเอาอยู่
際どい勝負だけどまだまだここからだよ。
อืมแต้มเริ่มสวยละ
โอ้โหชักตามไปเลยเหรอ
เบอร์สี่กับเบอร์หกไม่รีบเกิดไปช่วยคือยื้อกันไหวอยู่วะน่ะรีบๆเกิดดิเฮ้ย
ยีได้ไม่นานบุญมาแล้วง่ายมาแล้ว เบิ่ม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  ไปเลยครับรอหาแล้วครับ ผมมาทางบางจากกันเนี่ย อืมงงมา โอ้ย แดงกูจะแดกเหลืองได้ไหมเนี่ยวันนี้
ไม่ได้หรอก
โอ้ยเป็นลำเล่นไม่เป็น
เออ อ้าวโดนลุม
อืม
หุ่นหกร้อยเฮ้ยกูเป็นคู่หุ่นหกร้อย
ท่านอยู่ไหนคุณหน้ามาช่วยแล้ว
กด Active Guard อยู่เอาดิ สู้ดิ
แม่งเอ้ยเดี๋ยวตามแม่งบังอยู่
อ่ะอืมตันช้าไป ใส่ Active Guard รอเลยนะ อืม
นี่นี่นี่
วิธีถั่ว
มันยังมาโอเคผมไปนี่แล้วกลับบ้าน
วางระเบิดไม่ไหวเลยไปกู้ดีกว่าปะ
ไม่มีระเบิดแล้วนะให้ระเบิดก่อนผมผมไอ้กันแถวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
อืม ลงไปเออ
เร็วยืนได้ไม่นานมาแล้ว
เบอร์หกเก็บแล้วกำลังกลับไป เบอร์หกช้าคนได้แล้วเรากู้ระเบิดเสร็จสิ้น <laughs>
อืมก็สุดของ
เอาเป็นไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
ลมวุบยิงดิท่านปืนไม่พอสแต็ก จะตายด้วยกู ดีมากครับ ดีมาก ออกไปไม่ได้แล้วพวกแกกันหน่อย อืม อืมยังไม่รู้ผิด
รอโดนตกอยู่
แบบไม่ชินเลยตัวนี้ที่ตาย ไม่แต่ปรับ
เราต้องมีเจต้าอีกสักเครื่องหนึ่งเนี่ยเจต้าแคนนอนอยู่ไหนวะ <laughs> ไอ้นี่แม่งถูกถีบตกทะเลไปแล้วหรือเปล่า
วักยังไม่กู้มาเลยนะ
อ๋อยังไม่กู้ใช่ไหม
เออไม่กู้ไม่กู้ดำดิ่งกัน
ครับเจต้าหกร้อยสองเครื่องครับ <laughs> อีกเครื่องหนึ่งถีบตกทะเลยังไม่กู้
ไม่รู้ว่าโอ้โห
เออเล่นดาวเล่นดาว
ไม่ทำไม่แปลกเลย ตอนส่งตัวนี้ก็สองสายก็ทืบเลย
เออ
เขาก็ต้องใส่ชัตเตอร์เพิ่มอ่ะตัวนี้ไม่ไหว
เออผมพี่ใส่ไปนะไม่ใส่ทำไมเนี่ยใส่สองกับหนึ่งเลยเนี่ย
รู้สึกใส่อยู่นะแต่รู้สึกใส่ไม่ได้เยอะมันมันหนีต้องมันมันต้องยื้อเกมอ่ะ
อ๋อ เนี่ยทางนี้กด Active Guard จนมาสมทบกันทันนะ
อืม
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。